สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ สิย่างไปเล่น นาบ่าวดาวพี่น้องเอ้ยเฮือนบ่าวดาว บ่เคย มาล่าสุดก็ตั้งแต่ เพิ่นฮ้องก็ย่อเสาเนาะ ย่อเสาเฮือน แต่ก็บ่ได้มาเลยจนเท่าเดี๋ยวนี้เฮือนเพิ่น แล้วเรียบร้อยหมดเลย เป็นเวลา ประมาณสองเดือนสามเดือนเลยเนาะ มื้อนี้เขยหล่าก็เลย สิมา มาเบิ่งเฮือนบ่าวดาวแล้วก็มาเล่นนำน้องเหนือพร้อม บ่ได้มาประมาณ สองสามเดือน มื้อนี้มีโอกาสได้มาพี่น้อง ไปเบิ่งสิพ้อไผอยู่บ่เนาะบ่ได้นัด บ่ได้นัดเจ้าของ บ้านเลย มาแบบ เล่นมาแบบอันนั้นเลยเนาะ ป่ะพี่น้อง พูดเด้เฮือนเพิ่น โอ้โดดเด่นขนาดพี่น้อง โดดเด่นอีหลีผู้ สีงามขนาด ยินยินดีนำ บ่าวดาวน้องน้ำน้องเหนือเนาะ เฮือนเพิ่นก็แล้วเลยเห็นเพิ่นโพสต์ลง ติดแอร์อีกต่างหากโอ้ย อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ยากคันบ่ติดแอร์ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสิมีคนอยู่หรือบ่เนาะ บ่ได้มาตั้ง เฮิงเลยตั้งแต่ย่อเสาจน กลับมาบัดนี้ เฮือนเพิ่นก็จนแล้ว ตั้งตะง่าอยู่พี่น้องเอ้ยงามอีหลี สีนี่ก็สีแบบ เข้าแล้วนะสีแบบงามแล้วนะเฮือนก็ได้ สีแบบคนนิยม ก็หลายๆสีเนาะคนเราก็มักบ่คือกันแต่ว่าสีนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่ง ที่คนนิยม นิยมใส่กัน เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนอยู่นาเลย สะดวกสบาย แบบว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮ็ดหยังก็บ่รบกวนกันเนาะ คือเงียบแท้มีคนอยู่อีกบ่ แต่เฮือนเปิดหน้าต่างอยู่ แต่เหลียวหาคนยังบ่เห็นในเถียงก็คือบ่เห็น ในเถียงก็บ่เห็นคน แต่ในเฮือนน่ะเปิดหน้าต่างน่าสิอยู่เฮือนพู้นแหละ ป๊าด สะออนเพิ่นเด้ มีเฮือนงาม สะออนบ่าวดาวกับน้องน้ำ พู้นนะ โอ้มีอยู่ป้าอยู่ นอนแล้วบ่ป้านะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งร้านน้อยก่อนพี่น้อง บ่ได้เห็นเพิ่นเหิงเลย ตั้งแต่มื้อเคยหลาเว้าบ่เลยตั้งแต่เพิ่นย่อ เฮือนพู้นแหละ โอ้มีสร้างอยู่อีก อ้าวเป็นอะไรสร้าง ใกล้สิแล้วแล้วบ่นี่ เขาเจ้าไปใช้หมดนี่ บ่ นะ เจ้าของบ้านบ่อยู่เนาะ
กลายเป็นลานคนนั้นแหละ
เออ มีแต่ยะมีแต่แม่ใหญ่กับหลานบ่ นี่พี่น้องเฮาก็เฮาก็มาเห็นมื้อนี้แหละ เฮือนเพิ่นนี่ ครั้งแรกเลย หยัง
เอาไปข้างในดิ
โอ้ยบ่เข้าแล้วเจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่
หายประตูนี่ดิ
บ่ เจ้าของบ่อยู่เฮาก็บ่เข้าแล้ว
สอง ไม่มี
ส่องเบิ่งหน่อยหนึงบ่ อ๋อโตบ่ส่องดอกพี่น้อง อันนี้บ่เหล็กเพิ่นน่ะ อันนี้บ่เหล็กสิมาเฮ็ดประตูน่ะ
เล็กนะ
เออ
น้ำประตูต้อง แน่งซึ่ง แน่งครึ่งเลย
เพิ่นแน่งใช้ ในเฮือนนี้
เออก็ขึ้นไหน
เจ้านี่บ่สิเฮ็ดน่ะ เออ เฮ็ดอันหมองจับนี่บ่ เฮ็ดหมองจับในกระไดขึ้นนี้ เออ โอ้เบาไข่หลับเลย ป๊าดประตูเพิ่นก็งามขนาดเลย มันก็มาเห็นป้าเอ้ยงามขนาดเนาะเฮือนบ่าวดาวนี่เนาะ โดยตะกี้มากับตอนเพิ่นย่อเสานั่นเด้
มาแต่พุ่นติ
โดย ตอนขึ้นเฮือนก็บ่ได้มาเด้บ่ว่าง
บ่ได้มาว่าตอนเกิด
บ่ได้มาเลยเฮือนประแทกก็บ่ได้ไปเฮือนในเข็มก็บ่ได้มา เออเพิ่นติดดอกไผ่อันนั้นอีกบ่ ดอกไผ่ใส่เสาอีกพี่น้องผู้ดอกโอ้งามอีหลี โดย
เอา
นอนบ่
สวัสดีพี่น้อง
โดย
ยังยังบ่นอนยังคุยกันอยู่
อืม เบิ่งหลานน้อยก่อนพี่น้องโอ้ย
อันยังคือย่างมาก่อนนะ
เอารถไถไปซ่อมป้าเอ้ยย่างมารถไถก็ย่างไปซ่อมมาย่างมาแต่บ้านผู้ใด
อืม ป้าเถอะโอ้ยคือลงนอนกี่เลยบัดนี้พูดแต่
อ้าโต สบายดีลูกอ้าโต
สบายดีอ่ะสบายดีดู
โอ้ถูกก็เป็นอีกแล้วนะ
อ่ะสบายดีดูสบายดีดูสบายดี
อืมจะอ่อนเด้
อืม
จะอ่อนคนตุ้ยคนพี่เด้
อืม
เฮ้ย ห้ามกินหม่ำเลยลูกนะ
กินเลยเด้เบิดเลยขวดหนึ่งเลยนอนเลย
นะ
เมื่อนอนเลยวันนี้
กินหมดขวดหนึ่งแล้วกินจะเท่าไรจังอ่อนปะ
เขากินจักเขาใส่เท่าใด
นมแม่เพิ่นบ่
นุ่มแม่บีบออกมา
อืม นมโอ้ยนมดีอะลี จนสิแตก
หน้าเด้ง
แก้มจนสิแตก
เออยกปากเฉย
อืม แม่พี่น้องโอ้ย สะอ่อนเด้เนาะ ผู้ ขาบักใหญ่เลย
แขนก็บางใหญ่พู
เออแขนก็บักใหญ่ อันจะแม่นว่า คือว่าแล้วเพิ่นน่ะพ่อเพิ่นกัน อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเพิ่นก็ใหญ่
พ่อก็ว่า เป้อยู่ดิ
เออพ่อก็เอเป้อยู่
ลูกไว้เป้คือบ่
ลูกก็เอเป้คือเลยบ่ฮัม
ยกปาก
ใช้ใช้เขียวล่ะใช้เขียวล่ะ
ไอ้เบิ่งดูแขวนะ
โอ้ปงเลยทั้งลุ่มเนาะ
สองเหลี่ยม
เอ้
เรียงกัน
ย
คือปุ่งไว้เถอะว่ะ อยากยำ
ได้ ได้จักเดือนแล้วบ่ปะ
สี่เดือนครึ่งเลย
สี่เดือนครึ่งเลยเออ
อืม
อืมใครอยู่มันลมเนาะเย็น
มันลมมันเย็นด้วยมาเลย
เพิ่นพากันเข้านอนเลยบ่นี่เฮือนหรือนอนนี่
อันพอนอนเผาอีกพุ่นแต่พัดแต่ก็เจ้าใส่นะแล้วเด้เพดานน่ะ
เออ โดย
พอเขานอนเผาแม่นอนอยู่พี่กับลูก
เออแม่น่ะนอนอยู่พี่กับลูกสองคน
นอน นอนกับลูกก็ดิ้งหน่อยเด้
เออกับอันกับลูกหลาน
มันไปนัดซ่าเขาอีกหน่อยจะมานอนอยู่หมู่พุ่น
อืม คือว่าแล้วมัน
เออใช่ไหม
แล้วก็ ขนาดนั้นมันยังเป็นสีเนาะยันยันลูกเหม็นเนาะดู
อืมเดี๋ยวจะมันคิ้ว จะมันคิ้วเขาจะว่า
แม่นเออเอานอนลูกนอน
เออเออเออ เออ
โอ้ย
มันก็หันหน้าคือนอนหมอน่ะพิงก็จะที่อยู่
<laughs> นั่นนี่แล้วไปเป็นเลยเนาะลูกเนาะ
ผมมัน โอ้ ย หากะจะมาเห็นนี่ติ
อืม โดย บ่ได้
ว่าเห็นอะไรที่เป็นบ่าวเลยติ
เห็นแล้วสิเป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวธันวาแล้ว
ปวดหัว อืม
สิเป็นบ่าวธันวาแล้วบ่ลูก
อัน มันเป็นอะไรจะมาแปลงมันเสกใหม่
มันเบรกบ่อยู่ไปแล้วก็ตีนใส่ใส่ตีนมันแตก
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เลย
อืม
เปลี่ยนหลายอย่าง
ถ้ามันขึ้นไป
เฮือนก็มุ่นโอ้สิได้
ใครจะได้เห็ดใครจะได้เห็ดใหม่เลยแบบนี้
เฮ็ดเฮือนใหม่อีก
คือนอนนี่ก่อนอ้าว
ประมาณจักชั่วโมงเพิ่นจังสิหลับเออเพิ่นหลับแล้วจังตื่นนะปะ
ไม่นั่นเสือเฮิงฉันเอามือน่ะ
เออ อืม
เขาไปบักส่งนะเจ้าหล่ะ
คันเฮามันไกวเนาะ
ถูกแล้วก็จะได้เห็นกินในสางเขากินเลย
ผู้นอนเฉย
นอนเฉย
เออ
จะมาตีไฟดาน
โดย
นอนอย่างแล้วตีมากกับพลิกไปข้างในอีกจะได้ก็ตีพลิกข้างนี้เอง
อืม
ก็บุรหายได้
โดย
มันได้กินอิ่มเนาะมันบ่หายมันมันหายคือว่าอยาก
คันให้แหละคือว่าเพิ่นหิวนมเนาะเพิ่นอยากนม
หิวแล้วบัดนี้สีเทียนเขาแล้วตีนก็ได้
โดยโอ้ย
สินอนแล้วบัดนี้คันหูดังหูดอกก่อนละเด้
อ่า
เป็นหวัดเป็นไออีกแหละอ้าวจานเท่าสมบาททำไม
อันจะแม่นว่า เนื้อนางลายเด้เจ้านี่เนาะ บ่แบ่งให้อ้ายนี่เนาะ
บ่แบ่งอ้ายเลยติ
อ่า
อ้ายเลยเที่ยวบ่
โอ้ยอ้ายนี่ ยอมเลย
ลูกป้ากันยังไง
เปลี่ยนนมอะไรก็เหี่ยว
โอ้ยมันเป็นอะไรเนาะมันบ่ถือ
โดยน่าสิเป็นนำพ่อแล้วพ่อก็เหี่ยวคือกัน
อืม
พ่อก็คือว่ากินอยู่ก็จ้อย
พ่อก็จ่อยติ
เออมันก็น่าสิเป็นคือพ่อแหละ
เนาะพ่อน้อยน้อยนำ
โดย โดย
วันนี้พ่อใหญ่บ่นี่
อันนี้ยังว่าพ่อใหญ่เนาะอันนี้
พ่อเป้
เบิ่งพ่อกับตุ้ยเป้อยู่ลูกก็อุดมสมบูรณ์คือกัน
พ่อใหญ่ลูกใหญ่นำเนาะ
โดย
พ่อน้อยลูกน้อย
อ่ะนอนลูกนอน
มาเด้อ
นอนอิ่มๆจังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคุรู้คุรู้คุรู้ขึ้น
จังหน่อยก็ใหญ่เป็นบ่าวเด้อ
โดยจักหน่อยก็
เป็นหมู่นะ
แล่น
ถือไม้แล้วนะ
ชื่อใหม่แล้วปะ
เออเพิ่นบอก
เปลี่ยนชื่อเป็นน้องมังกร
น้องมังกร
โดย
จังหน่อยก็เป็นหมู่เขาแล้วหันนี่
โอ้ยกับรุ่นเดียวกันหมดเลยลื่นกันรอบละปี
เนาะ
บ่ฮอดปีซ้ำลื่นกัน
นี่ได้ เป็นหมู่กันแล้วนี่
โดยลื่นกัน
เป็นบ่าว
เดือนเดือนเดือนลื่นกันสิบเอ็ดเดือน
อันนี้ได้
โดยบางหามเกิดเดือนหนึ่ง
อืม อืม
น้องธันวาก็เกิดเดือนธันวา
อืม
เกิดปีเดียวกัน แต่ผู้หนึ่งเกิดหัวปีผู้หนึ่งเกิดท้ายปี
ถ่ายปีติ
โดย ปีเดียวกัน แต่หัวปีกับท้ายปี
มีแต่ดึงแต่ผาแต่แพร่ขึ้นมากัดมากิน เอ้ย
ปะพี่น้องเราลงไปเบิ่งสร้างไข่จักหน่อยก่อน ให้หลานนอนซะเว้าอยู่นี่หลานสิบ่นีอน
<laughs> ป้า สบายด
โดยปะจักหน่อยเพิ่นสิบ่นอน
อืม
สะออนเนื้อหนัง
แก้มสิแตกเลยที
ดู
เป็นเฉนเป็นเฉนแก้มนะ
<laughs> มันเห็นฮอดเส้นเลือดเนาะ
อืมปานคนกินนั่นเนาะเขากินยาค่ำตะกี้นะ
โดย
แก้มเพิ่นนะ สิรับแล้วจะนอนก็นอน
เอากระจ้อยเนาะจะ
เมื่อนั้นก็แดดฮ้อนอยู่โอ้ย
ฮ้อนเลยป้าเอ้ยตอนเช้านี่ได้โอกาสได้นอนนะ แป๊บเดียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบเฮือนเพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่เฮาสิบ่เข้าไปเบิ่งทางใน เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นไปธุระเนาะ ครับบ่าวดาวกับน้องน้ำเพิ่นไปธุระ เออนี่เพิ่นใส่มาหินอ่อนอีกอื้อ คันได้มาเทื่อหน้าจังสิ เข้าพาเขาเบิ่งทางใน เพราะว่า เฮาบ่กล้าเด้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ใครแต่ช่างเฮานี่ก็ รับงานผู้เดียวเลย ใครแต่มีอุปกรณ์ใครแต่มีอุปกรณ์ครบเนาะ ดีแล้ว
เคยมานำ
บ่มีไผว่างบ่ เฮ็ดเดี๋ยวนะถ้าใครเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวได้ลุยโลดแต่แม่งข่อยเฮ็ดเป็นผู้เดียวข่อยก็ยังสิเฮ็ดเด้อเดี๋ยวนี้ มันจังได้เต็มๆบ่ต้องแบ่ง
แบ่งแล้วมันหักได้เล่นหน้าเล่นหลังแล้วแบบ
มันผัดยากยากเนาะ คันเว้าแล้วก็ ยากยากก็มีหมู่ได้หมู่ยังว่าได้แบ่งอยู่แต่ได้จับซอยกัน จับน้ำจับนี่ อันนี้แม่นว่าเฮ็ดผู้เดียวทุกอย่างเลย นี่เพิ่นสิเฮ็ดปิดตัวนี้พี่น้อง ปิดหมดสองข้างเลย ข้างนี้แล้วก็ข้างพุ่นพร้อม ห้องนอนเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ ทางหลังบ้าน โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย มาบ่พอเจ้าของเฮือนเลย คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เคยหลาเด้อจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี